สวัสดีค่ะ ณภัทร อินทรุณนะคะ นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกันกับช่วงใหม่ของรายการนะคะ กับช่วงข่าวติดเทรนด์นะคะ เราก็จะนำเสนอข่าวที่อยู่ในเทรนด์และอยู่ในกระแสที่ในความสนใจของสพฐและกระทรวงศึกษาธิการเรานะคะ ซึ่งเราก็จะมาพบกันทุกครั้งนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอก็คือเรื่องโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ ซึ่งในช่วงนี้สพฐก็ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายไปแล้วนะคะ โดยมีการแจ้งประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ซึ่งเป็นดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ที่อยากให้ทั้งคุณครูและนักเรียนนะคะ ได้มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะค่ะ แล้วก็เพื่อความเสมอภาคนะคะ ของทั้งคุณครูและนักเรียนเนี่ยก็คือให้สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ แต่เหตุผลที่ต้องมีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากสภาพปัจจุบันของห้องน้ำเราในสถานศึกษานะคะ ก็คืออาจจะยังไม่มีความเพียงพอนะคะ ไม่ได้มาตรฐานขาดการดูแลมานานรวมถึงขาดแคลนงบประมาณและความจำเป็นนะคะ ที่จะนำไปปรับปรุงห้องน้ำนะคะ สพฐจึงได้จัดสรรงบประมาณนะคะสำหรับปรับปรุงห้องน้ำของโรงเรียนจำนวนประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ โดยจัดสรรเบื้องต้นให้กับโรงเรียนขนาดเล็กประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย แห่ง กับโรงเรียนที่มีนักเรียน แปดสิบ คนลงมานะคะ ซึ่งมีประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย โรงนะคะ โดยเป็นงบประมาณที่จัดสรรนะคะ เพื่อจะนำไปใช้ในการทาสีห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์หรือระบบประปาใหม่ อีกทั้งจะไม่แบ่งแยกห้องน้ำครูหรือห้องน้ำนักเรียนนะคะ โดยจะเป็นการแบ่งแยกแค่เฉพาะห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงเท่านั้นนะคะ เป้าหมายของการดำเนินการโครงการนะคะ ก็คืออยากให้ทั้งคุณครูและนักเรียนนะคะ ได้มีห้องน้ำที่มีความสะอาดสะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะและมีความสวยงามค่ะ โดยไทม์ไลน์ของเรานะคะ ในการดำเนินการสปสจะเริ่มดำเนินการโครงการนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ได้มีการชี้แจงโครงการในภาพรวมไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โดยจะมีการ kick off เปิดโครงการพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ โครงการสุขาดีมีความสุขในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสพฐก็จะมีการแจ้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับข่าวติดเทรนด์ในวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสำหรับในประเด็นของสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในเทรนด์และอยู่ในความสนใจให้ทุกท่านได้รับทราบรับชมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ